เส้นทางต่างรัก บทนำ ผมเคยคิดว่าชีวิตหลังแต่งงานคงเป็นอะไรที่พิเศษมาก เพราะมันเป็นเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคู่รัก ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันไปจนแก่เฒ่า แถมยังมีลูกหลานเอาไว้อยู่ข้างกาย คิดแล้วมันคงมีความสุขมากที่สุด แต่นั่นมันก็แค่ความคิด เพราะความจริงสำหรับผมนั้น มันดูโหดร้ายกว่านั้น ผมได้แต่งงาน ได้มีคู่รักที่คบกันมาหลายปี แถมยังรักกันมาก ชนิดที่ว่าห่างกันไม่ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างมันก็แค่ภาพลวงตา หลังจากนั้นเพียงไม่นานชีวิตรักของผมก็เปลี่ยนไป จากคู่รักข้าวใหม่ปลามันตัวติดกันไม่ต่างไปจากปาท่องโก๋ กลับกลายเป็นขนมปังไหม้ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เวลาเจอหน้ากันก็ทำทีเมินใส่กัน พูดคุยกันน้อยลง ถึงขั้นแยกกันนอน จนตอนนี้เราทั้งสองมาถึงปลายทางระหว่างกัน ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเราสองคนมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็รักกันมาก แต่พอมาตอนนี้ เราแทบจะไม่อยากมองหน้ากันด้วยซ้ำ จนผมคิดว่าบางที ถ้าเราห่างกัน มันคงดี กัน เรามีเรื่องจะคุยกันน่ะ ผมที่นั่งทนกับความอึดอัดภายในห้องอยู่นานเอ่ยขึ้น และนั้นทำให้ร่างสูงที่นั่งเล่นมือถืออยู่ตกลุกขึ้นมา และนั่งลงอีกฟากของโต๊ะ สายตาของกันในตอนนี้ดูไร้ซึ่งความรู้สึกมาก จนผมคิดว่าตัวเองคิดถูกหรือเปล่าที่แต่งงานกับคนแบบนี้ แต่พอคิดดูแล้วเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะในแววตาคู่นั้นมีภาพของผมสะท้อนอยู่ตลอด แต่ตอนนี้ไม่มีสิ่งใดให้ได้เห็นอีก มีอะไรอ่ะ แต่เดี๋ยวหน่อยนะ มีประชุมตอน10 โมงอ่ะ ผมถึงกับถอนหายใจหลังจากได้ยินประโยคนั้น ยอมรับว่าความสัมพันธ์ของเราไม่ดีเหมือนแต่ก่อน แต่ถึงอย่างนั้นเราสองคนก็ยังคงทนอยู่ร่วมกันภายใต้ชายคาเดียวกัน เราห่างกันสักพักดีไหม ผมพูดในสิ่งที่ผมคิดมาตลอดหลายวันที่ผ่านมา กันเงียบไปทันทีหลังจากที่ผมพูดจบ มือหนาประสานหากันราวกับคนกำลังใช้ความคิด ปากเมียวเล็กน้อย ก่อนจะตอบกลับด้วยสีหน้าที่ไม่ต่างจากเดิม เอาสิ ถ้าพาคิดแบบนั้น เราก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เราจะได้ไปบริษัทก่อนอ่ะ พอเห็นผมเงียบ อีกฝ่ายก็ลุกขึ้น เดินไปอีกด้านเพื่อเตรียมตัวไปทำงาน แต่ช่วงเดินออกมานั้น ผมกลับเรียกเขาเอาไว้อีกครั้ง และแน่นอนว่ามันทำให้เขามองผมด้วยความแปลกใจ เพราะตอนนี้บนโต๊ะมีกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่ด้วย เอานี่ไปด้วยสิ อะไรเหรอ การหยิบมันขึ้นมาอ่านก่อนจะลดมันลง และมองผมอย่างไม่เข้าใจ นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ ก็ไหนบอกว่าขอห่างกันสักพักไง ก็แค่ให้ไว้อ่ะ พัด แต่นี่มันใบหย่าเลยนะ ใช่ แล้วก็แค่ให้ไว้อ่ะ ถ้าวันไหนที่กันไม่อยากอยู่กับเรา ก็แค่เซ็นมันซะ และหลังจากนั้นเราสองคนจะได้เป็นอิสระกันไง กันเองก็น่าดีใจนะ ที่ไม่ต้องมีเมียอย่างเราอ่ะ พัด และเผื่อกันไม่รู้นะ เราไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ทุกวันเราต้องทนรอให้กันกลับบ้านไวๆแต่สุดท้ายมันก็ได้แค่รออ่ะ แต่ถ้าวันไหนกลับมาไว กันก็เมากลับมา แถมยังทำเรื่องแบบนั้นกับเราอีกอ่ะ เรารู้ว่าสามีภรรยามีเรื่องแบบนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่บางครั้งมันก็เกินไปอ่ะ ขนาดเมื่อคืน การทำอะไรกับเราเอาไว้อ่ะ ยังจำไม่ได้เลย เราขอโทษ ช่างเถอะ เราไม่อยากนึกถึงมันอีกอ่ะ ผมต้องสลัดความรู้สึกและดันให้ออกไป ถ้าคืนผมยังคิดถึงมันอีก ก็มีแต่ทำให้สภาพจิตใจของผมต้องแย่ลง เราจะย้ายไปอยู่ข้างนอกเอง ดังนั้นการพักอยู่ที่ต่อแล้วกันนะ ส่วนเรื่องใบหย่า ถ้าการอยากหย่า ก็เซ็นมาได้เลยนะ เสร็จแล้วอ่ะ ก็โทรบอกเรา ผมพูดเพียงเท่านั้น แล้วเดินเข้าห้องนอนไป ทิ้งให้อีกคนต้องยืนนิ่งอยู่กับที่แบบนั้น เสียงประตูบ้านดังขึ้นเบาๆ เป็นการบอกให้รู้ว่า กันได้ออกไปแล้ว และพอเหลือเพียงแค่ผมคนเดียว ความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ภายใน ก็ปลดปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมา ผมไม่คิดว่าตัวเองจะต้องพูดอะไรแบบนี้กับคนที่ผมรัก แต่เพราะผมไม่อาจทนไม่ได้อีก มันจึงเป็นทางเดียวที่ทำให้เราสองคนได้มีเส้นทางเป็นของตัวเอง บางทีหลังจากนี้ เราคงจะมีเส้นทางรักเป็นของตัวเอง คุยกันท้ายเรื่องนะครับ กลับมาอีกครั้งกับนิยายเรื่องใหม่ของไอรักนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเส้นทางต่างรัก เปิดเรื่องมากันหน่วงเลยนะครับ ที่กันกับพัดของเราต้องหย่ากัน แต่หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราต้องมาคอยดูกันในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย